หนึ่งนะตาเดือด
Morning ค่ะ วันนี้เราตื่นออกมาตั้งร้านกันตั้งแต่ตีสามเลย เพราะว่าวันนี้มีออเดอร์ขนมไข่หงส์ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ลูก เดี๋ยวไปดูกันว่าจะทำทันไหม จะใช้เวลาทำนานแค่ไหนไปดูกันเลย
โอ้โหเชื่อ
ลุงเริ่มทอดไข่เต่าแล้ว เพราะว่าเช้านี้นอกจากมีออเดอร์ขนมไข่หงส์ก็ยังมีออเดอร์ขนมไข่เต่าด้วย ลูกค้าสั่งไปทำบุญตอนเช้า สองร้อย บาท ตอนนี้ก็เวลาตีห้าแล้ว ตีห้าสามสิบเก้านาทีขนมเสร็จเกือบครบแล้ว มีกล้วยตากทอด ขนมอีตุย ขนมไข่หงส์ มีขนมไข่นกกระทาแล้วก็มันทอดนะคะ ส่วนกล้วยทอดยังว่างอยู่แต่ก็อยู่ในเตา นี่จ้ากล้วยทอดกำลังทอดเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณสิบนาทีน่าจะเสร็จ อย่างที่บอกไปนะคะว่าเช้านี้มีลูกค้าสั่งขนมไข่เต่าด้วย เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่กล่องให้ลูกค้ากันค่ะ เพราะว่าตอนนี้ตีห้าครึ่งแล้วนะคะ ก็เกือบตีห้าสี่สิบแล้วแหละ เดี๋ยวจะต้องเอาไปส่งลูกค้าตอนหกโมง เพราะว่าลูกค้าเอาไปทำบุญเช้านะคะ ส่วนขนมไข่หงส์ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ลูกยังไม่ได้เริ่มทำเลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าจะมารับตอนแปดโมงครึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทอดไว้ตั้งแต่มืดเนี่ยน้ำตาลจะชื้น เพราะงั้นเราก็เลยทำขายหน้าร้านไปก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเวลาตอนเนี้ยพอจัดขนมไข่เต่าเสร็จ เราก็ถึงจะเริ่มทำขนมไข่หงส์ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ลูกไว้ให้ลูกค้าค่ะ ไปจัดขนมไข่นกกระทาใส่กล่องกัน อันนี้พรจัดไว้กล่องละห้าสิบบาทนะคะ จะได้ประมาณสามสิบเจ็ดลูก แบบนี้เลย ขนมเย็นแล้วนะคะ เพราะว่าเราเป่าพัดลมไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะปิดฝากล่องเลย กล่องที่ใช้ก็จะเป็นกล่องฝาล็อกนะคะ จะได้ไม่ต้องแม็ก นี่ ปิดได้เลย ขาดอีกหนึ่งกล่อง เพราะว่าลูกค้าสั่งทั้งหมด สี่กล่องนะคะ นี่ ได้ไปแล้วสามกล่อง ส่วนไข่นกกระทา ไข่นกกระทาลูกที่มันไม่สวย ลูกที่มันแบนๆแบบนี้ นี่ เราจะใส่ถุงไว้ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ให้เจ้าดอลล่าร์ นี่ ลูกแบนๆ มันไม่สวย กล้วยทอดเสร็จแล้วจ้า น่ากินมาก นี่ แค่นี้ก็พร้อมขายทุกอย่างหน้าร้านแล้ว ดูสิ ส่วนไข่เต่าก็ไม่ต้องกลัวนะคะ พี่ทัศน์กำลังทอดขึ้นมาใหม่ พร้อมขายทุกอย่างแล้วค่ะ เวลาไม่ถึงหกโมงเช้า แป้งขนมวันนี้ก็คือใส่หม้อเลยนะคะ หม้อใหญ่มาก เพราะว่าเราจะต้องทำกันจำนวนเยอะ ถ้าใส่กล่องเล็กๆแบบนี้มา มันจะใช้จำนวนหลายๆกล่อง มาเริ่มทำออเดอร์ขนมไข่หงส์ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ลูกกันค่ะ ลูกค้าสั่งเป็นสีขาวล้วนนะคะ ไม่เอาแป้งข้าวเหนียวดำ เราจะไม่ได้ใส่ถุงมือปั้นนะคะ แต่ว่าเราล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวสุดท้ายขนมไข่หงส์ก็จะต้องลงทอดในน้ำมันร้อนๆอีกทีหนึ่งทำหน้าร้านก่อนแต่ที่ให้เขาแก้บนยังไม่ได้เริ่มเลยเนี่ยดอลล่าร์มาเอาไข่เต่าเร็วๆแวะมา นี่ เอาตังค์ให้พี่วันด้วย หนูรำคาญไส้กรอกตอนเย็นๆไม่กินไส้กรอก วิ่งเล่นเลย อีตัวที่บ้านหนูกินกินเยอะมาก แล้วมันวิ่งเล่นตัวเปียวเลย ออเดอร์เสร็จแล้วเดี๋ยวรอพี่ทัศน์เอาไปส่งให้ลูกค้า
หนึ่งนะมาเดินพร้อมยัง
ขนมไข่หงส์เตาแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะต้องทำแบบนี้ทั้งหมดห้าเตานะ แต่ตอนนี้เพิ่งได้เตาเดียวเตาละหนึ่งร้อยลูกนะคะ
ชอบหน่อย เป็นความคุ้นเคยกันมา แม้จะสมมติได้เพราะความบังเอิญ คือเพราะบังเอิญในธรรมชังของผู้คนมากมาย เรื่องนี้ชี้ชัดให้เห็นอำนาจที่ยิ่งถึงตาย แต่เด็กอีกคนหนึ่งที่เป็นความรักสุดจิตใจของแม่พ่อหวังต้องตายแทน แม่คนหนึ่งที่เป็นฆาตกรต้องรับอาญาแผ่นดิน มีชีวิตที่ทรมานในที่นี้ทั้งหมดถึงสี่ชีวิต จะเห็นได้ชัดแจ้งว่า กรรมมีอำนาจใหญ่ยิ่งนัก อยู่เหมือนกัน ไม่อาจเห็นได้ด้วยตา ก็พึงใช้ปัญญาให้เห็นได้ด้วยจีให้มากที่สุด ให้เต็มสติปัญญาความสามารถเสมอ มือแห่งอกุศลกรรมที่น่ากลัวที่สุดตามมาคลุม
มันซ้อนกัน
ไม่มีใครไม่มี และมีกันอีกมากมายหลายชาติจนนับไม่ได้ จึงยิ่งไม่นึกเลยว่า ได้เคยทำกรรมดีกรรมชั่วมาก่อนจะมาเกิดเราก็เคยเป็นเช่นเดียวกัน
ลุงกินอะไรดี
โอ้กล้วยตากทอดสามสิบ
เคยกระเซาะกระเซิงเที่ยวหาอาหารกิน
ไข่หงส์ยี่สิบ
คนตี สุนัขไม่กัดกัน ใครทั้งหลายที่ได้มาประสบพบผ่าน แสดงกิริยาวาจารังเกียจเกลียดชัง
นี่ก็สั่งใช่ไหม
จ้า
ไม่ยอมแม้แต่จะให้เข้าไปใกล้ เพื่ออาศัยร่มเงากันแดดกันฝน ก้อนอิฐก้อนหิน
กล้วยทอดยี่สิบ
ก็ถูกทุบขว้างใส่
กล้วยทอดแยกถุงนะลุง
ให้ต้องถึงเลือดตกยางออก ตกใจกลัวภัยนานา แต่จะบอกกล่าวอ้อนวอนให้ผู้ใดเห็นใจก็ทำไม่ได้ อย่างมากก็เพียงเปล่งเสียงโหยหวน ที่หามีผู้เข้าใจในความทุกข์ร้อนไม่ แม้นึกไปในอดีตเช่นนี้ สมมุติตัวเองว่าในภพชาติหนึ่งเป็นเช่นนี้ ให้จริงจังเช่นนี้
เจ็ดสิบบาท
จะเกิดความกลัวกรรม
เจ็ดสิบ
เพราะย่อมได้ความเข้าใจ
จ้ะ
ประมาณยี่สิบ
ว่า
ได้
กรรมไม่ดีแน่แท้ที่ทำให้ชีวิตต้องเป็นเช่นนั้น อย่าเป็นผู้ปฏิเสธเรื่องกรรม
เป็นเก้าสิบบาท
และการให้ผลของกรรมอย่างปราศจากเหตุผล คืออย่าปฏิเสธดื้อๆว่าใครจะเคยเกิดเป็นอะไรมาก่อนก็ตาม ก็ไม่ใช่เรา เราไม่เคยเกิดเช่นนั้นแน่
ขอบคุณค่ะ
คนจะเกิดมาแต่สัตว์ที่น่ากลัวนักของกรรม เด็กบางคนวิ่งเล่นอยู่อย่างสนุกสนานจะได้ไม่มีการจองเวรกันต่อไป เรื่องนี้สมเด็จพระพุฒาจารย์ ท่านสอนเรื่องกรรมและการให้ผลของกรรม
สแกนจ่ายไหม
ให้เห็นว่าเมื่อทำกรรมไว้แล้วจะต้องได้รับผลตอบแทนแน่ แม้ข้ามภพข้ามชาติ
หกสิบบาท
ทำกรรมใด
หกสิบบาท
จะได้รับผลนั้น ผู้ใดทำ
แยกถุงยังไง
ผู้นั้นจะได้รับ
ถุงที่ใส่รวมกันได้
ไม่ช้าก็เร็วต้องได้รับและจะไม่จบสิ้น
โอนแล้วนะ
แม้ไม่มีการเลิกเป็นเวร แต่ถ้าเลิกเป็นเวรก็จะจบสิ้นเพียงนั้น
สาม
การให้อภัยด้วยใจจริง
มาแล้ว
ในความผิดของผู้อื่นที่ทำต่อตนจึงเป็นความสำคัญ เป็นสิ่งที่ควรอบรมให้ยิ่ง
ขอบคุณค่ะ
ควรประมาทอย่างยิ่ง ควรพยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่
สิบสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอ้โหเก้า อืม
ลูกใหญ่มาก เหมือนจะปิดกล่องไม่ได้อะ โอ้โห ครั้งหน้าจะขอเฮียใส่แค่กล่องละสิบห้าลูกพอเพราะว่า
มัน มันจะมีอันหนึ่งที่ใส่สามอัน สามกล่อง
อืม
อ๋อ ยัง
ยังค่ะ
ครับ
ยังใช่ไหมแล้วเออมันก็ไม่ได้พูดอะไร
แต่เฮียถามยอดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวน่าจะโอน
แต่เขาไม่ได้บอกว่าให้แม่โอนให้
เดี๋ยวเฮียน่าจะโอนเลยค่ะ เพราะว่าถามยอดไปอยู่
วันนี้เขาสั่งกี่ลูกอะ
วันนี้สี่เก้าเก้าค่ะ
ไอ้นู่นละฝั่งนู้นอะไรลูกกลมๆเขียวๆนั่นอะไรอะ
ร้านค้าครับ
ฮะ
ส้มโอ
อ๋อ ต้นเขาเองหรือไง
อ่าเขาไปเอามาจากเมืองกาญ
อ๋อต้นเขา
อานนท์แถมให้
อ้าวขอบคุณมากแล้วเขาไม่มีผักมีอะไรมาวางขายแล้วล่ะ
วันนี้เข้าไปตลาด
วันนี้ไปตลาด
เอาไปขายตลาด
ใช่ เขาจะไปวันเว้นวันค่ะ
อืม
แล้วพอดีไปวันนี้พอดี
อืม
เลยเอาไปตลาดหมด
อืม
เปิดเตาเลย
ช่วยจ่ายให้ด้วยนะ
บ้านอยู่ไกลนี่หรือไง
แป้งอะ
ครับ
ใกล้ค่ะ แป้งเอามายัง
ได้แล้ว
แป้งก่อน
ไปไปแล้วเสร็จแล้วอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
เฮียไม่มีแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายเก่งด้วย
กงขึ้นรถแล้วกงขึ้นรถแล้วไป กงขึ้นรถแล้วไป
พี่มานั่งรอข้างในได้
กงขึ้นรถแล้วไป ข้างอาหลานค่ะ